หัวเข่าไม่ดีแล้วช้าๆนะ หายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก ดอกไม้บาน <laughs> เนี่ยทางรถไฟฟ้ามาแล้ว รถไฟฟ้าปึ๊บอ่ะเขามีลิฟต์ให้นะ <laughs> แต่ก็เดินไหวก็เดินสักหน่อยนะนี่เลยจ้ะพี่น้องค่ะ แม่มาอยู่ใกล้เมืองก็อย่างนี้แหละ หาที่เดินหาที่หอบ <laughs> หอบความรักมาให้ทุกคนนะจ๊ะ love love ทุกคนนะคะ เออ วันนี้คนเยอะ วันนี้ลมพี่ยูพัดมาเยอะเลย เนี่ยค่ะ ซอยข้างล่างที่เราเห็นข้างล่างขวามือนะ เข้าไปจะไปทะลุออก ออกเอ่อ ซอย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ธนาคารกรุงเทพ เป็นทางลัดออกถนนสีลมจ้ะ เอ ไอ เอ ที่เราเห็นข้างหน้านั่นคือถนนสุรวงศ์นะจ๊ะ ตรงนี้มาทะลุถนนนราธิวาส นราธิวาสราชนครินทร์ด้านหน้านี้อะ ด้านหน้านี้ออกไปสาทรจ้ะพี่น้องคะ อันนี้ออกไปสาทรเนี่ย คนอยู่เยอะเลยวันนี้ ขอบคุณน้องอ้ำขอบคุณคุณวินัย ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามา love love เนอะนะหมาแมวย่าอาจจะอ่านชื่อไม่หมดนะ Everyone say I say thank you and Bangkok is Bangkok from Thailand อ่า is a sky train ช่องนนทรีมาตรงเนี้ยได้ได้ได้ลมดีจังเลย คนชอบดูนะ การจราจรเนาะผ่านร้านอาหารผ่านนู่นนี่นั่น แล้วก็แวะเข้ามา ไปดู King Power กันเถอะไปไปย่าพาเดินนะนะคะ ตรงนี้มันยังเป็นสกายวอล์กเดินเข้าไปได้นะ ระหว่างสกายวอล์กก็จะมีนู่นนี่นั่นของกินด้วยนะ นี่นี่สกายวอล์กด้านนี้ ชึบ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 นี่สกายวอล์กด้านนี้ชึบสกายวอล์กด้านนี้ออกไปนู่นเลยนี่อันนี้คือคลองช่องนนทรีตึกตึกด้านหน้านู้นคือเอ่อ King Power นะดูเช้าเช้าคนยังไปทำงานกันคึกคักคึกคักเสียงรถไฟฟ้าเนาะเออยังชั่วเสียงรถไฟฟ้าไม่ติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> ภาพนี้สวยนะคะ ภาพเนี้ย ภาพคนทำงาน อืม อยากทำช็อตอย่างเงี้ยเออทุกคนเร่งรีบการทำงานในกรุงเทพนะขอบคุณนะคะทุกคนนะ This is in Bangkok in the morning everyone go to walking work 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 working working and walking to work uh, from the public sky train and walk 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 ข้างหน้ามันจะมีตึกอีกเยอะข้างในนู้นนะคะตรงนู้นตึกสาทรแถวนั้นน่ะออฟฟิศเยอะนะ เพราะฉะนั้นคนขายของแถวนี้จะเยอะ นะขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชม Thank you everyone Thank you for my support ขอบคุณน้องอ้ามขอบคุณคุณวินัยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตึก King Power แล้วก็ใกล้ละใกล้จะลงแล้วล่ะ เพราะว่าย่าจะไลฟ์ประมาณ สามสิบ นาทีเนาะนี่มันเกินมาประมาณ สอง นาทีละอืมช่วงเช้านะคะ In the morning everyone go to working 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 walking to work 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 everyone in the morning working working walking walking นะเดิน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 ไปทำงานกัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้รวยๆ ขอให้แข็งแรง ขอบคุณขอบคุณ thank you thank you ไป เราไปที่โล่งๆบ้าง เพราะว่าคนเขาจะทำงานเราไปเกะกะเขา เนี่ยดูดิหลั่งไหลไม่หยุดเลย เนาะหมายถึงผู้คนนะคะ อืมที่เนี่ยที่เนี่ยเป็นสถานีใหญ่ สถานีใหญ่คนจะขึ้นลงเยอะ ช่องนนทรีเนี่ยสถาสถานีแบบ คนเยอะมาก อืม อืมเดี๋ยวจะเลาะไปฝั่งนู้นให้ให้หมดไปเซตนี้ก่อน เพราะว่าคนคนกำลังเดินเข้าทำงานกันนะอาจจะสายจะไม่ทันงาน เราก็อย่าไปเกะกะถ่ายเขาให้เขาเดินเข้าทำงานก่อน โอ้ หลายขบวนรถมาส่งนะผู้โดยสาร passenger from Skytrain go to work in the morning ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจย่านะ ย่าจะไฮไลท์สัก